เพชรของท้องทะเลตะวันออก ดินแดนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งธรรมชาติและวัฒนธรรมอันหลากหลายที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งอ่าวไทย วันนี้รายการ Safe and Save เที่ยวท้องถิ่น กินท้องอิ่มช็อปเติมสุขทันทีที่เที่ยวไทย จะพามาสำรวจความหลากหลายและความงดงาม พร้อมสัมผัสกับประสบการณ์ไม่เหมือนใครกับที่นี่ค่ะ จังหวัดจันทบุรี สวัสดีค่ะนันค่ะ แน่นอนว่าตอนนี้นันอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาปั่นจักรยานเที่ยวแบบ low carbon ย้อนอดีตแบบ one day trip ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรกันค่ะ เมืองเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบุรีที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เป็นสถานที่ที่ชาวจีนย้ายมาตั้งถิ่นฐานกันตั้งแต่ช่วงต้นยุครัตนโกสินทร์ กลิ่นอายแห่งความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ยังคงอบอวลอยู่ในบรรยากาศของเมืองเก่าแห่งนี้ ตลาดร้อยปีจันทบุรีเต็มไปด้วยร้านค้าและร้านอาหารต่างๆ มากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นร้านขายขนมไทยที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ทุกซอกทุกมุมของตลาดนี้คือการเชื่อมต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ให้ผู้มาเยือนได้ลิ้มลองและสัมผัสความทรงจำที่ยังคงมีชีวิตในทุกจังหวะของการเดินทาง อันนี้กะละแมเหรอคะ อันนี้กะละแม ขอบคุณค่ะ อ๋อเป็นมันสำปะหลัง อร่อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อร่อย นี่อะไรคะ
ข้าวเม่าผัดลูก
ข้าวเม่าผัด อร่อย หอม หมูกรอบน่ากินมาก เอาชิ้นที่มันน้อยๆ ค่ะ หนูเอา1 ขีดไหนเยอะไหมคะขีดหนึ่ง
เนี่ยแค่นี้ได้มั้ง70 บาทเนี่ยกิน200พอ4 ขีดเนี่ยบาทลดให้เลย
เอาไปค่ะ
เออลดให้เลย
เอาไปเลยค่ะ หอมมาก หอมแบบสโมกกี้มาก แล้วก็หมักมาแล้วเค็มนิดๆ ศาลเจ้าตลาดล่างจันทบุรี ความศรัทธาที่ล่องลอยอยู่กลางชุมชน เต็มเปี่ยมด้วยวิถีชีวิตอันเรียบง่ายและอบอุ่น ที่ชาวบ้านต่างเข้ามาสวดมนต์และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาพวกเขามาหลายชั่วอายุคน เป็นที่ที่ผู้คนมาพบปะและเชื่อมโยงจิตใจ เข้ากับความเชื่อที่ยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา ศาลเจ้าตัวเล่าเอียะคือศูนย์รวมความศรัทธาที่ชาวจันทบุรีเคารพนับถือมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ไม่ว่าคุณจะมาขอพรเพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง หรือปัดเป่าความทุกข์ ความศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงอยู่เคียงข้างชุมชนนี้มาหลายชั่วอายุคน บ้านพักหลวงราชมัยตรี เป็นมากกว่าบ้านเก่าแก่อันงดงาม แต่เป็นประตูที่เปิดสู่ยุคสมัยแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย ปัจจุบันบ้านหลังนี้ถูกแปลงโฉมเป็นพิพิธภัณฑ์ ผ่านภาพถ่ายเก่าๆ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว และงานสถาปัตยกรรมที่ยังคงงดงามดังเดิม ภาพถ่ายบ้านหลวงราชมัยตรีสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งภาพนี้มาจาก หอจดหมายเหตุแห่งชาติค่ะ ดูสิเก่ามาก แต่คือซอยนี้เลย แล้วมุมตรงนี้เลยด้วยค่ะ มองไปเนี่ยก็จะเห็นเจดีย์ด้านนู้น เพราะตรงนี้เป็นเหรียญโบราณ เหรียญทองแดงที่แบบมีรูตรงกลางทุกคน เขาบอกว่าข้างหน้ามีตัวอักษรเขียนด้วยนะคะ เขียนว่า 1 สตางค์ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปจักรผลิตตั้งแต่ช่วงปี 2470 นะคะ หาดูยากมาก อุ้ยดาบปลายปืน ว้าวมาก ไม่เคยเห็นของจริง นี่คือไม่ใช่เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ นี่คือเครื่องคิดเลขค่ะ เป็นเครื่องคิดเลขโบราณของบริษัท East Asiatic ใช้งานในสำนักงานสวนยางฝรั่งค่ะ วัดโบสถ์เมือง ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบของเมืองเก่า วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สักการะ แต่ยังเป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่สืบทอดความงดงามของศิลปะและสถาปัตยกรรมไทยโบราณมาอย่างยาวนาน อาสนวิหารพระนางมาริอา ปฏิสนธินิรมน ด้วยสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอันวิจิตรที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ภายในคุณจะพบกับแสงสีอันงดงามที่ลอดผ่านกระจกสีที่ถูกจัดวางอย่างประณีต สะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาของชุมชนชาวคริสต์ในจันทบุรี แค่ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะได้สัมผัสความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศิลปะที่ลึกซึ้ง เรียนรู้เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและศิลปะ รวมถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมที่สะท้อนความเป็นมาของจันทบุรีค่ะ พร้อมกับเชื่อมโยงความทรงจำในอดีตกับปัจจุบันได้อย่างลงตัว ซึ่งทุกสถานที่ที่นันไปในวันนี้สามารถปั่นจักรยานไปได้หมดเลยค่ะ เรียกว่าใน1วันเนี่ยเราได้ทั้งความรู้ความสนุกแล้วก็ความสุขค่ะ และที่สำคัญยังได้ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่กับเราไปนานๆได้อีกด้วยค่ะ